แต่ก่อนเรารู้สึกว่าเราทำคลิปบนความสนุกบนความอยากถ่าย อยากจะแบบเล่าทุกอย่างตามที่เราอยากเล่าอะไรเงี้ยแต่ก่อนหนูแค่รู้สึกว่าคนชอบหนูเพราะหนูอะแบบเนี้ยเนี่ยคือหนูเป๊กจั๊กกะจี้คือเนี่ยแต่วันหนึ่งที่หนูใส่วิกเหมือนเอาหุ่นเอามาสคอตมาใส่เงี้ยแล้วกลายเป็นว่าทุกคนไม่ได้ชอบหนูละทุกคนชอบอีวิกเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าเหมือนเหมือนเราอิจฉาตัวเองว่าแบบถ้าไม่แต่งหญิงคนไม่ชอบหรอกอะไรเงี้ย หมด passion อะแม่ มันแค่ไม่ไม่รู้สึกว่าอยากทำงาน แต่ก่อนหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนขยันมาก หนูตื่นมาหนูเห็นทุกอย่างเป็นคอนเทนต์หมดเลย แต่ตอนนี้หนูตื่นมาแล้วแบบ
อืม
ไม่อยากทำอะไรเลย หนูเป็นคนที่อยากทำคลิปบนพื้นฐานของความสุข ถ้าหนูยังไม่มีความสุขหนูยังไม่อยากทำอืมนั่นแหละหนูก็แค่ต้องกลับมามีความสุขแค่นั้น